จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำการทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่นะครับของตัว HUAWEI P40 Pro นะครับว่าชาร์จแบต0ถึง 100% ใช้เวลากี่นาทีนะครับหลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับหลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับว่าอยากให้ทำการทดสอบสมาร์ทโฟนอีก 2 รุ่นนั่นก็คือเจ้าตัว Nova 7i แล้วก็ Mate 30 Pro นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบให้ทุกคนได้รับชมก่อน 1 รุ่นนะครับนั่นก็คือเจ้ารุ่น Mate 30 Pro นั่นเองนะครับว่าจะชาร์จเร็วขนาดไหน0ถึง 100% ใช้เวลากี่นาทีนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวรับชมพร้อมกันเลยครับเช่นเคยนะครับก่อนที่ทำการชาร์จแบตเดี๋ยวผมให้ดูอะแดปเตอร์ก่อนนะครับซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ในส่วนของตัว Super Charge นะครับ 40 วัตต์เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนเลยนะครับว่า Super Charge นะครับ Max 40 วัตต์นะครับก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวเดียวกับที่ผมทดสอบตัว HUAWEI P40 Pro นะครับเดี๋ยวทำการเสียบชาร์จแบตกันเลยนะครับ หลังจากสมาร์ทโฟนเปิดติดขึ้นมานะครับผมจะทำการเริ่มนะครับจับเวลานะครับโอเคนะครับมันเปิดติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ทุกๆ10 นาทีนะครับผมจะมาเปิดหน้าจอดูนะครับว่าแบตเตอรี่มันเข้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ดูนะครับก็เมื่อกี้แบตเตอรี่มันหมดไปเลยนะครับตอนนี้มันชาร์จขึ้นมานะฮะเมื่อกี้มันขึ้นว่า 2% นะครับจากแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะผ่านไป 10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อครบ 10 นาทีเราจะมาทำการตรวจดูว่าแบตเตอรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปขยับนะครับตอนนี้นะครับได้แบตเตอรี่มาทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้มันหายไปนะครับ 28% นะครับจากการชาร์จแบต10 นาทีนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวขยับขึ้นมาตั้งดีๆก่อนนะครับ10 นาทีนะครับได้ไป 28% นะครับจากการชาร์จแบต10 นาที หลังจาก ครบ 20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าแบตเตอรี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ10 นาทีแรกนะครับได้ไปอยู่ทั้งสิ้นนะครับ 28% นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ10 นาทีแรกนะครับได้ไป 28% นะครับจากแบตเตอรี่เหลือ 0% นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมื่อครบ 20 นาทีแบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้นะครับครบ 20 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มมาอีก 20% นะครับเป็น 48% นะครับ ก็จากเมื่อกี้นะครับแบตเตอรี่ 10 นาทีนะครับได้ 28% นะครับตอนนี้ก็ 48% อ่ะ 49% นะครับผมใส่ไป 49 เลยละกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ 20 นาทีนะครับได้ประมาณ 49% นะครับเดี๋ยว 30 นาทีเรามาดูกันนะครับว่าจะได้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอน P40 Pro ได้ประมาณ 68% นะครับจาก 0 ถึงในส่วนของใช้จากเวลา 10 นาทีถึง 30 นาทีเดี๋ยว 30 นาทีของ Mate 30 Pro เรามาดูกันครับ โอเคนะครับ 30 นาทีผ่านไปเรามาดูนะครับตอนนี้นะครับได้แบตเตอรี่อยู่ที่ 66% นะครับจาก0นะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะเดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 67% นะครับพอดีว่าผมไม่ได้ตั้งค่าเดี๋ยวผมตั้งไว้ก็ได้ครับให้มันแจ้งเตือนนะครับแบตเตอรี่นะฮะแสดง ติดนะครับนี่คราวนี้จะได้รู้กันนะครับตอนนี้อยู่ที่ 67% นะครับผมเอาค่าที่ดูค่าแรกละกันนะครับ 66% นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ30 นาทีนะครับได้ประมาณ 66% นะครับแล้วระหว่างที่ให้ดูมันขึ้นไป 67% แต่ผมตีไป 66% ละกันนะครับเดี๋ยว 40 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์จาก 66% ตอน 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับได้มา 82% นะครับจากการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ40 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าถ้า 50 นาทีจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 100% จะใช้เวลากี่นาทีนั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ40 นาทีนะฮะเราได้ไป 82% นะครับขาดอีกประมาณ 12% จะครบ 100% แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อครบ 50 นาทีนะครับจะได้แบตเตอรี่ไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ50 นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ได้ไปทั้งสิ้นอยู่ที่ 92% นะครับจากการชาร์จแบตไป 50 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอีก 8% ที่เหลือจะใช้เวลากี่นาทีเต็ม 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าครบ 60 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงนะครับจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอน P40 Pro จะได้ 96% เพราะว่าจากหลังจาก 70% นะครับมันจะลดแรงดันไฟลงนะครับตัวการชาร์จมันช้าลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 60 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงจะได้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์จากตัว 50 นาทีที่แล้วนะครับได้ไป 92% นั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับได้แบตเตอรี่ไปทั้งสิ้นนะ 96% นะครับเหลืออีก 4% นะครับก็ซึ่งเท่ากับตอน P40 Pro เลยนะฮะซึ่งพอๆกันเลยนะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้จะมากกว่า 300 มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ ตอน P40 Pro แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ 4% สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะดูบ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราต้องคอยดูนะครับเพราะว่ามันใกล้จะเต็มแล้วมันเหลือแค่ 4% เท่านั้นเองนะฮะ นะครับตอนนี้นะครับก็ครบ 100% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จแบตโดยประมาณนะครับก็ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ9นาที55 วินาทีนะครับก็ตีเป็นสัก1ชั่วโมงกับอีก10นาทีนะครับซึ่งเวลาเนี่ยพอๆกับเจ้าตัว HUAWEI P40 Pro เลยนะครับในช่วงเวลาที่ผมจับนะครับทุกๆ10นาทีถือว่าเวลาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับแตกต่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เมื่อเต็ม 100% ใช้เวลาใกล้เคียงกันด้วยนะครับก็ตัวนี้แบตเตอรี่มากกว่า P40 Pro 300 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าสามารถชาร์จแบต0ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง กับอีก10นาทีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับซึ่งการใช้แบตเตอรี่ที่เร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานและในการทำงานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อเราลืมชาร์จแบตเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จตอนเช้าระหว่างอาบน้ำได้นะครับมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วและชาร์จเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยแบตเตอรี่มันก็ขึ้นมานะครับมากกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าเทคโนโลยีชาร์จเร็วณปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเร็วจริงๆแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีการรับรองจากตัว TUV Certificate ด้วยนะครับมั่นใจว่าชาร์จเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปทำการทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่ของ HUAWEI Mate 30 Pro 0 ถึง 100% นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า 0 ถึง 100% ใช้เวลากี่นาทีบ้างนะครับ10 นาทีได้ 28% 20 นาทีได้ 49% นะครับ30 นาทีได้ 66% 40 นาทีได้ 82% นะครับ50 นาทีได้ 92% แล้วก็ 60 นาทีได้ 96% นะครับแล้วก็ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีเต็ม 100% นั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรดีๆอีกนะครับติดตามกันได้เลยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ